ตอนนั้นผมเป็น New Star ครับรายได้ตกเดือนละสองหมื่นกว่าบาทแล้วเงินเดือนท่านอาจารย์ล่ะ เจ็ดพันห้าครับ โอ้เจ็ดพันห้ามาทำ บี ยู จี เดือนละสองหมื่นลาออกมาอยู่กับโค้ชโค้ชจะพาทำเดือนละแสนผมก็เลยเชื่อท่านตัดสินใจลาออกไปสร้างทีมที่กาฬสินธุ์ครับ โดยที่ยังไม่มีผลลัพธ์กับ upline ยังไม่มีรถสักคันเลย ยอดเยี่ยมไหมครับแบบนี้ เพราะผมเชื่อโค้ชไงครับผมก็เลยตัดสินใจลาออกแต่ว่าไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงขอให้ได้ออกมาก่อนมาสู้กับ บี ยู จี นี้แต่วันนี้ท่านไม่ได้เดินมาเหมือนผมแน่นอน ท่านบางท่านมีรถมอเตอร์ไซค์ บางท่านมีรถยนต์ทำไมท่านจะสำเร็จมากกว่าผมไม่ได้ผมให้กับท่านก่อนเลยครับ ถามให้ดังได้เลยครับ นี่ หาทุกวิถีทางที่จะสำเร็จยืมมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ตัวเองนะครับนี่ ยืมมอเตอร์ไซค์พี่ชาย ข้างบ้านแล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์เขาอีกแล้วก็ยืมมอเตอร์ไซค์พนักงานกาฬสินธุ์อีกออกไป แบ่งปันโอกาสแน่นอนครับในวันเริ่มต้นนะครับ ผมไม่ผมก็พูดตามตรงเลยครับว่าตอนนี้ผมเพิ่งเข้าสู่ธุรกิจยังไม่ประสบผลสำเร็จมากแต่ถ้ามันมีโอกาสที่จะรวยได้ปลดหนี้ได้ลองไปฟังดูครับผมก็เขาก็เลยถามว่าจะให้ผมไปรับหรือเปล่าก็ถามว่าจะมายังไงผมจะเดินไปรับครับเขาบอกว่าไม่ต้องมาเดี๋ยวไปที่ฟังก์ชันเองครับผมไม่ได้นั่งเลย นี่ไงครับผลลัพธ์ สุดยอดไหมครับตรงนี้ผมให้กับรถใหม่ป้ายแดงคันแรกครับแล้วก็ได้คันที่สองที่กาฬสินธุ์คันนี้ไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปจองครับ สั่งว่าจอดที่หน้าคันแล้วก็จ่ายเงินสดแบบนี้สุดยอดไหมครับด้วยแผนการตลาดคุณเขียนแผนการตลาดสุดยอดไหมครับ ปีนี้ท่านมีรายได้มากกว่าเดือนละเจ็ดแสนโอ้ยครับท่านบัณฑิตอีกครั้งนะครับยอดเยี่ยมเลยแล้วก็ชิ้นล่าสุด บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน ครับ ด้วย statement ของ บี ยู จี ยื่นและผ่านแบบนี้ดีไหมครับ อดทนอยู่กับคนที่แนะนำท่านมาได้ไหมครับหนึ่งไม่เกินสองปีท่านก็แตะหลักแสนได้เหมือนกันครับปรบมือดังๆเลย แล้วก็ได้ใช้ชีวิตเขาพาคุณพ่อผมไปเที่ยวมันดีกับบริษัทนี้ปีปีสองที่นั่น สุดยอดนะครับบริษัทเราผมให้กับ บี ยู จี ครั้งนะครับรับตำแหน่ง Silver Star ที่ weekend ที่สามสิบสามนะครับรายได้สูงสุดของผมก็คือแสนหกสองแสนหกแล้วก็สามแสนหนึ่งหมื่นบาทครับกับตำแหน่ง Silver Star แล้วก็คันที่สี่ครับ คันนี้ท่านคุณนายโมบอกว่าอาจารย์ ถ้าจะมาช่วยทีมโซนทาง จังหวัดเลยนะครับภูเขาเยอะต้องเอาสี่ประตูมาขับแบบนี้ สุดยอดไหมครับอยากรู้โครงสร้างครับสามรหัสยังไงก็รวยแน่นอนครับเจอกันที่บอลสวัสดีครับ
สุดยอดประสบการณ์ค่ะ